สวัสดีครับผู้ปกครองนะครับ FC ทุกท่านนะครับ นักเรียนทุกคนวันนี้เราก็อยู่ที่โรงเรียนโนนสูงศรีธานีนะครับ วันนี้เราก็ ให้นักเรียนชั้นม.1 นะครับ ในเขตพื้นที่บริการประมาณร่วม 500 คนนะครับ มา รับเอกสารเพื่อไปเขียนใบมอบตัว ซึ่งจะมอบตัวในวันที่ 12 13 นะครับ เพราะนั้นก็ตอนนี้นักเรียนก็ทยอยมารับวันนี้วันที่ 28 พฤษภาคม 2562 นะครับ นักเรียน ก็ทยอยมาผู้ปกครองเข้ามาด้วยนักเรียนม.1 ใหม่นะครับ ตอนนี้ก็เราก็อาศัยระยะห่างทางสังคมก็คือ เข้ามาเป็นการตรวจวัดอุณหภูมินะครับ แล้วก็มีการ อะไรนะ ล้างไม้ล้างมือด้วยแอลกอฮอล์นะครับ เอาไปดูนะครับ นี่ครับผู้บริการก็ท่านก็มารับก็สวัสดีครับผู้บริการครับ นี่ก็มีการตรวจวัดนะครับ เรียบร้อยนะครับผู้ปกครองเรียบร้อยเนาะวันที่เท่าไหร่12ครับโอเคครับสวัสดีครับโชคดีนะครับตอนนี้ก็คณะครูบาอาจารย์เราก็มาช่วยดูแลความปลอดภัยให้นักเรียนในการที่จะเข้านะครับ
ครับ
ครับผมขอยิงหัวนะครับ เอ้ยไม่ใช่
ครับผม
เท่าไหร่ครับ
36.7
36.7 ผ่านครับ
ครับ
ก็ไม่ให้เกิน 37.5 นะครับอ่ะตามมาเลยครับ ตอนนี้รายชื่อนักเรียนก็ มีอะไรบ้าง นักเรียนในเขตทั่วไปมีทั้งหมดกี่ห้อง 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 4 2 4 6 8 10 12 14 14 ห้องนะครับ อะไรนะ14 ห้องเรียนครับมองไม่เห็น อันนี้ม.1 4 ห้อง อันนี้อะไรทั่วไป อันนี้นอกเขตพื้นที่มี 2 4 6 อันนี้ก็จะต้องสอบนะครับในวันที่ 6 นะครับนักเรียนนอกเขตจะสอบนะครับ เพื่อเอาคัดไว้ 28 คนนะครับ ไม่จะไม่เกินแผนนะครับ แล้วโรงเรียนก็มีการ รอขยายห้องอีกประมาณ เพิ่มอีกประมาณ 60 คนนะครับ ตอนนี้รอเขตอนุมัตินะครับ แต่ตอนนี้ยังไม่ได้นะครับ เรามาดู โรงเรียนมาทำอะไรบ้างนะครับ อาจจะแบ่งโต๊ะออกเป็น 2 4 5 โต๊ะนะครับ ก็ ระยะห่างนะครับ อันนี้มอบตัวม.1 รับเอกสารนะครับ คุณครูคุณเอกศักดิ์ กัลยาพรนะครับดูแลนักเรียนนะครับนี่สวัสดีครับคุณพี่ คุณครูชลพร คุณครูศักดิ์ชัยนะครับผู้ปกครองก็มารับเอกสารให้กับนักเรียนนะครับ คุณครู งานลบนะครับและผู้ปกครองก็รักษาระยะห่างนะครับ อันนี้คุณครูโยกินและทีมงานนะครับ ก็เด็กๆก็ทยอยมาครับวันนี้เช้าและขณะนี้เวลาประมาณ 8:30 น.โอเคครับก็กิจกรรมเราก็ ทยอยแล้วก็ทำได้ดีนะครับระยะห่างสมควรนะครับ เพราะนั้นก็ ให้นักเรียนให้ผู้ปกครองระมัดระวังในการ ใช้วิถีใหม่ใช้ ชีวิตวิถีใหม่เขาเรียก new normal โอเคครับวันนี้โรงเรียนหนังสือนี้ก็ขอบคุณผู้ปกครองทุกท่านนะครับ ที่ให้ความร่วมมือในการทำกิจกรรมของโรงเรียนอย่างดีครับผมครับ